ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้ Yahna อยากชวนคุณมานั่งนิ่งๆสักครู่ ไม่ต้องเตรียมใจอะไรเป็นพิเศษ ไม่ต้องสร้างบรรยากาศให้ดูศักดิ์สิทธิ์ แค่ให้หัวใจสงบพอที่จะรับรู้ว่ามีพระเจ้าผู้หนึ่งกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ และไม่มีช่วงไหนที่พระองค์จะไกลจากคุณเลย หลายคนคิดว่าเวลาที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน มันต้องเป็นคำอธิษฐานที่ยาวๆ มีถ้อยคำที่สวยๆ หรือเต็มไปด้วยความรู้สึกศรัทธา แต่ในยุคของ Nehemiah สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาและเปลี่ยนอนาคตของเมืองทั้งเมือง ไม่ได้เริ่มจากคำยาวๆเลย มันเริ่มจากเพียงเสี้ยววินาทีที่หัวใจนั้นหันกลับไปหาพระเจ้า และกระซิบในใจแบบไม่มีใครได้ยิน Nehemiah รับใช้ในตำแหน่งเชิญถ้วยเสวย ตำแหน่งที่ใกล้กษัตริย์ที่สุด แต่ก็เสี่ยงที่สุดเช่นกัน เพราะเพียงสีหน้าเดียวที่ไม่เหมาะสมก็อาจถึงตายได้ พระราชสำนักเปอร์เซียไม่มีพื้นที่ให้คนรับใช้แสดงความเศร้า ความกดดัน หรืออารมณ์ส่วนตัว แต่วันหนึ่งกษัตริย์มองหน้า Nehemiah และถามว่า ทำไมเจ้าจึงเศร้า พระคัมภีร์บอกว่า Nehemiah กลัวมาก เพราะคำถามนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ในเสี้ยววินาทีเดียวตรงนั้นเอง ในระยะเวลาระหว่างคำถามกับคำตอบ Nehemiah ทำสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครบันทึกถ้อยคำนั้นไว้ด้วยซ้ำ พระคัมภีร์บอกเพียงว่าเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ มันไม่ใช่คำอธิษฐานที่ต้องคุกเข่า ยกมือหรือว่าร้องไห้ แต่มันคือการหันใจอย่างรวดเร็วที่สุดไปหาพระเจ้า เป็นเพียงความคิดหนึ่งที่ส่งขึ้นสวรรค์ในเสี้ยววินาที และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด กษัตริย์พูดว่าเจ้าต้องการอะไร นี่คือประโยคที่เปิดประตูทั้งเมืองของเยรูซาเล็ม ประโยคที่ทำให้ Nehemiah ได้รับหนังสือผ่านแดน ได้ไม้จากป่า ได้ทหารคุ้มกัน ประโยคที่ทำให้กำแพงเมืองที่พังมายาวนานถูกสร้างขึ้นใหม่เพียง ห้าสิบสอง วัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังคำอธิษฐานที่ไม่มีเสียง คำอธิษฐานที่ไม่มีใครได้ยิน แต่สวรรค์ได้ยินชัดเจนที่สุด ค่ำคืนนี้ Yahna อยากบอกคุณว่า พระเจ้าไม่ได้รอฟังคำสวยๆ พระองค์ไม่ได้รอให้คุณพร้อม ไม่ได้รอให้คุณคิดประโยคที่มันเรียบร้อยสวยหรู พระองค์รอหัวใจที่หันกลับมาหาพระองค์ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือไม่มีคำพูดเลยก็ตาม บางคนที่กำลังฟังตอนนี้ อาจกำลังมีเรื่องที่พูดยาก เรื่องที่กลัวเกินกว่าจะบอกใคร เรื่องที่เจ็บจนคุณไม่อยากจะออกเสียง คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้ดัง คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้สวย คุณแค่ต้องซื่อสัตย์พอที่จะพูดในใจว่า พระเจ้าลูกต้องการพระองค์ และนั่นก็เพียงพอแล้ว พระเจ้าที่ได้ยินคำอธิษฐานของ Nehemiah คือพระเจ้าองค์เดียวกับที่ได้ยินเสียงหัวใจของคุณ บางครั้งพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราผ่านคนที่เราไม่คาดคิด ผ่านประตูที่เราไม่เคยกล้าเคาะ ผ่านสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีหวังแต่กลับเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหัน เหมือน Nehemiah ที่คิดว่าวันนั้นอาจเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด แต่กลายเป็นวันที่พระเจ้ากลับพลิกสถานการณ์ทั้งหมด ความจริงคือหลายครั้งสิ่งที่ขวางเราไม่ใช่ความเป็นไปไม่ได้ แต่มันคือความกลัวที่บอกเราว่าพระเจ้าไม่น่าจะช่วยเราในเรื่องนี้หรอก หรือเราเล็กเกินไป พระเจ้าคงไม่สนใจรายละเอียดชีวิตของเรา แต่ถ้าพระองค์สนใจ Nehemiah ในวินาทีหนึ่งที่เขาอธิษฐานในใจ พระองค์ก็สนใจทุกวินาทีที่คุณกำลังหายใจอยู่ตอนนี้เช่นกัน ให้คุณซื่อสัตย์กับพระเจ้าไม่ใช่ซื่อสัตย์ด้วยคำพูด แต่ด้วยหัวใจ ถ้ามีเรื่องหนักใจให้บอกพระองค์ ถ้ามีความกลัววางลงในพระหัตถ์ของพระองค์ ถ้ามีคำถามที่คุณไม่รู้จะเริ่มยังไง แค่บอกว่าพระเจ้าลูกไม่รู้ แต่ลูกต้องการพระองค์ แล้วคุณจะเห็นว่าพระเจ้าตอบแบบรวดเร็วยิ่งกว่าเสียงพูด เพราะเสียงของหัวใจลูกพระองค์ไม่มีวันพลาด และถ้าคืนนี้คุณเงียบพอ คุณจะสัมผัสได้ว่ามีความหวังบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว แม้คุณยังมองไม่เห็นมัน แต่พระเจ้ากำลังเริ่มทำงานบางอย่างในแบบเดียวกับที่พระองค์ทำกับ Nehemiah ในวินาทีที่ไม่มีเสียงแต่เต็มไปด้วยฤทธิเดช เพราะคำอธิษฐานที่เงียบที่สุด บางครั้งคือคำอธิษฐานที่เปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิต และพระเจ้ากำลังฟังคุณอยู่ในตอนนี้เลย